เวฟ X น่าจะเป็นคันแรกของช่องหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เออ น่าจะคันแรกแหละนะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เสียเจ็บครับ
เสี่ยเจฟแดงหน่อยหน่อยหน่อยส่งเข้าประกวด by เวียบู
<laughs>
ดอนเนาะเนาะเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> เออเออฉายาของวิลลี่เองนะครับ เฮ้ย คันนี้เป็นไอผมว่าน่าจะคันแรกแหละคุณผู้ชม ไม่เคยถ่ายเลยนะเวฟ X เนี่ย อันนี้เจ้าของรถคือใครเจฟ
พี่คนนั้นครับ
อ้าว เจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับ เออ อยู่ใกล้กันหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เจฟเปิดหัวให้นะครับ กับเวฟ X หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะฮะเอ่อบอดี้ท่อนล่างถามเครื่องยนต์ก่อนเลยนะ แข็งเดิมไหม
แข้งเดิมพี่
แข็งเดิมคว้าน
ใช่ครับ
คันนี้สเต็ปอะไรครับเจฟ
เป็นหกชักเดิมครับ
หกหกชักเดิม โอ้โห อ่ะไส้ท่ออ่ะถาม
เป็นแป๊บ กิกเกียวครับ
โอ้ยแสบดากแน่นอนคุณผู้ชม รถไม่มีชักแบบหกหกหกเจ็ดอะไรเงี้ย แสบหูมาก นี่เป็นเหตุผลที่ผมอ่ะไม่ใส่เอ่อไส้แป๊บนะ
ใช่พี่
เพราะว่าผมว่ามันมันแหลมเกินไปอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมชอบแบบทุ้มๆแบบเบสหนักๆหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกเลือกเลือกเป็นเอ่อแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งเนาะ อืมคันนี้เคยไป test G ยังเจฟ
คันนี้ยังเลยครับพี่
ยังเลย อันนี้เสร็จสดๆร้อนๆเลยป่ะ
ใช่ครับ
เออเสร็จสดๆร้อนๆเลย กี่วันละกี่วันละ
ใช่พี่ ได้นานแล้วพี่แต่ยังไม่ได้เทสครับ
เออ ไม่ได้ test เลย จ่ายตลาดไหมคันนี้
จากตลาดพี่คันนี้
เออออกทริปได้
ได้ครับ
ออกได้เหมือนกันนะ โอ้โห สีฟ้าคันนี้ปั้นใหม่เหมือนกันไหม
ปั้นใหม่ครับคันนี้
เออ เป็นรถผู้เฒ่ามาป่ะหรือว่าแบบมีแค่โครง
มีแค่เป็นแบบ
โครงเปล่าแล้วหรือโครงเครื่อง
เป็นรถทั้งคันนี่แหละพี่
อ๋อรถทั้งคัน
แต่เป็นเป็นสภาพเดิมๆครับ
อ๋อรื้อมาปุ๊บแล้วก็บิ้วใหม่
ใช่พี่
เออ แจกทรงหน่อยแจกทรงหน่อยเวฟ X เนี่ยไม่เคยไม่เคยถ่ายเลย โหลดหน้ายังไงเอาเจ๊มา
เป็นโหลดหน้าสามนิ้วครับ
ตัดแกน
ตัดครับ
อ่า ตัดแกนสามนิ้วคันนี้ตัดแผงคอไหม
ไม่ไม่ไม่พี่
ไม่ตัดใช่ไหมขอขอ
ใช่ครับ
ขอดู feel หน่อยขอ feel กดกดกดให้ดูหน่อยขอดู feel หน่อยเออก็หนึบหนึบหน่อยอ่าหนึบหนึบนิดนึง
วันนี้พี่ ใช่พี่
หัวอ่าสีวาล์ว
ใช่ครับ
นะหกหกชักเดิมสีวาล์วเนาะ
ครับ
ฝาเป็นฝาอ่าเขาเรียกว่าหัว อาร์ จี ไหม
ฝา เค ดี อาร์ ครับ
เค ดี อาร์ อ่าหัวเค
ใช่พี่
ดี อาร์ นะครับอ่าไส้ในล่ะของ เค ดี อาร์ ไหมหรือว่าแบบ ยำอะไรแบบ
ไม่ไม่พี่
หลายโลโก้หลายแบรนด์
เสื้อเป็นของธรรมดาครับ
เสื้อสูบธรรมดาอ่ะ
ใช่พี่
โอเค ลูกสูบ
ลูกสูบเป็นธรรมดาเหมือนกันครับ
ธรรมดาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย ข้างล่างล่ะอาก้านก้านก้าน
ข้างล่าง ก้านเดิมพี่
อะ
ก้านเดิมครับ
ก้านเดิมขอเบี้ยงเดิม
แม่นครับ เดิมๆเลยอะ
เฮ้ย เอาแท้บ่
เที่ยครับ
สลักแสดงสิบสามบ่
สลักสิบ
สิบสามล่ะ
แม่นไอ้
แม่นบ่เออ
แม่นแม่นครับ
เฮ้ยข้อเหวี่ยงเดิมเบิกศูนย์เนี่ยนะ
ใช่พี่เดิมๆเลยครับใช่
ลูกหกหกเนี่ยนะ เอาจริงดิ
จริงพี่
<laughs> เฮ้ย คันนี้งบประหยัดเหรอ
ใช่พี่งบประหยัดครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ถามเรื่องเครื่องหน่อยคันนี้เครื่องหมดไปเท่าไหร่ถึงสองไหมอะ
ถึงบ่อย บ่ใช่พี่
ไม่ถึงเฮ้ย
ไม่ถึงครับ
หกหกชักเดิมงบไม่ถึงสองใบเทาเอ้ยสองยี่สิบใบเทาเออไม่ถึงสองหมื่นเฮ้ยนะ
ใช่พี่
test คลัตช์หน่อยชุดคลัตช์ของอะไรเนี่ยจำได้ไหม
ของไฮสปีดพี่
เฮ้ย high speed
ใช่ครับ
เฮ้ยนุ่มว่ะเออนุ่มจริง มีลื่นไหมเนี่ยเจ้าของรถมีลื่นไหม ไม่มีลื่นใช่ไหม จับดีใช่ไหมเออจากทุกเกียร์ อ่าโอเคเออคัดนุ่มดีคัดนุ่มดีนะอันนี้ก็จัดทรงอ่าจัดทรงลงล้อแล้วก็ทำเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็ถือว่าบิวพอสมควรจะถามว่าสภาพ โอเคไหมก็ต้องบอกว่า อ่า พอไปวัดไปวาได้นะครับอืมพอไปวัดไปวาได้
Can I get a
หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่
มันคือดาดมันคืองอของสินี่เจ็บมันต่ำมากตีนี่เฮ้ยจังใดเนี่ย มึงดูเนี่ย
อะไร
นี่แม่พักเข้านี่ไหม มึง มึงเป็นสิป่ะคือมันส่งนี่มันบ่แม่นนะ
ไอ้แล้วตัดออกครับ
โอ้แล้วแต่งเตี่ย
แม่นเลย
ชั่วโมงแต่งมันวะ
แม่นครับ
บุ้ยของแท้ว่ะ โอ้โหหินเกียร์อยู่ในมือก็ซ่าเอาซ่าบานเนี่ยว้าย
<laughs>
นี่นะครับก็จะได้เห็น สภาพนะครับ หลังก่อนก่อนที่จะบิวนะครับอันนี้น่าจะเป็นขาสตาร์ทเดิมนะครับซึ่งเขาก็เอาเขาเรียกว่าไขประวานนะครับเอามาขัดนะครับแต่ว่าเป็นเศษไขปลาวานที่หมดไปแล้วนะครับเขาก็เลยไม่ได้ขัดตรงนี้เพราะว่าข้อยางออกไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ขัดกูก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะไอ้เจ๊ก็ไม่เบรกกูเลย <laughs> เอออ่ะขาสตาร์ทก็ชุบโครเมียมมา
ใช่พี่
เออแต่ว่าหาหัวไม่เจอก็เลยเอาหัวเก่า <laughs> ยังไงเจ๊ยังไง
มันนานแล้วพี่มันนานมันนานแล้วครับ
อ๋อมันนานแล้วนานแล้วเออติดรถมาป่ะ
ใช่พี่มันนานแล้ว ใช่ใช่พี่นานแล้วครับ
อ๋อติดรถมา <laughs> กูก็เล่าไปเรื่อยเจ๊ก็ไม่เบรกกูเลยเออนี่นะครับสภาพเครื่องนะ ไอ้แก๊งแก๊งนี่แก๊งของอะไรเนี่ยไอ้ฝาครอบเนี่ย
เป็นฝาธรรมดาพี่
ฮะ
ของธรรมดาเลยครับ
บอลมันของรถรุ่นอย่าง
ของร้อยยี่สิบห้านี่แหละพี่
คัดมือ
ใช่ครับ
ตัวใดวะ
ที่อยู่
อ๋อฝาไหน
ใช่ใช่ใช่พี่
อ๋อ ก็คือใส่ได้เลยแต่พวกเวลาเราสั่งพวกชุดคัดพวกชุดอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ผมไม่มีความรู้นะคุณดูเวลาสั่งชุดคัดชุดอะไรเนี่ยก็สั่งของเรายี่ห้ามาพวกประกบใส่ได้เลย
ใช่พี่ใส่ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่มีความรู้นะต้องบอกคนดูก่อนนะเออเลยก็เพิ่งรู้นะเออใครที่ไม่รู้ก็รู้ไปพร้อมๆกันนะเป็นอ่าฝาครอบแข้งนะครับของไนท์นะครับฝาคัดไนท์นะครับฝั่งจานไฟล่ะจานไฟใช้ของ
ของเดิมครับ
ของเดิม
ใช่ครับ
เหรอแล้วพวกมัดฟงมัดไฟล่ะเจ็บ
ใช่พี่ มัดไฟ เอส สี่ พี่
อ่ะมัดไฟ เอส สี่ อ๋อมัดไฟ
ใช่ครับ
เอส สี่ นะครับอืมนี่นะฮะโอ้โห location อย่างสวย feel แบบมี rim light ด้วยคุณผู้ชม อ่า อันนี้ก็จะเป็นมัดไฟของ เอส สี่ เนาะ
ใช่พี่
ล้อแม่เหล็กก็ของเดิมเหรอ เอสสี่เหมือนกัน
เป็นของ เอสสี่เหมือนกันพี่
อ๋อโอเคนะฮะหิ้วยางเบอร์โอ้โหน่าจะเบอร์เดียวกันวะอันนี้สี่ห้า
สี่ห้าเก้าสี่
เก้าสิบข้างหลังก็ห้าสิบร้อย
ใช่ครับ
ลายไฟนะล้อชาร์กนะครับผมสีฟ้าก็คันนี้เป็นคุมโทนเลยนะครับผมน้ำเงินฟ้าดำนะครับสามโทนสามสีนะฮะเออเอ้ยมุมสวยดีเว้ยเฮ้ยขอแบบขออนุญาตซูมฮะขออนุญาตซูมฮะ นี่ฮะโอ้โห ดูทรงครับผมอุ้ย โอ้เจ้าของรถเดิมเนาะเขาชอบอาร์มยืดเนาะเจ้าของรถเนาะ
ใช่พี่
เออเฮ้ย ดูฮะ ชั่วโมงอาร์มยืดฮะ สวยจัดโช้คหลังสามร้อยไหม
สามร้อยครับพี่
สามร้อยเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ใส่อาร์มยืดมันดูมีเสน่ห์ดีนะผมว่านะ อืมแต่ผมไม่รู้ไงว่าถ้าเกิดว่าใส่อาร์มยืดแล้วมันมีผลกับความเร็วไหมอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนะว่าถ้าเกิดใส่อาร์มระยะเดิม แล้วไป test ความเร็ว ระหว่างต้นกับปลายเนี่ยต่างกันอย่างไรแล้วถ้าใส่อาร์มยืด ต้นกับปลายมันจะต่างกันอย่างไรอันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะอันนี้ผมไม่รู้นะเออลองคอมเมนต์บอกดูหกหกชักเดิมสี่วาล์วหมดงบไม่ถึงสองหมื่นเฮ้ยเอาเรื่องนะอืมมีอะไรอีกไหมเนี่ยคันนี้ไม่มีแล้วคันนี้ก็
หมดแล้วพี่
เอาถ่ายถ่ายให้ดูเพราะว่า เออพอไปวัดไปวาได้แล้วก็มันเป็นมันมันเป็นเวฟ X ด้วยก็เลยอยากถ่ายให้ดูเพราะว่าผมไม่เคยถ่ายเหมือนกันนะนี่นะฮะอืมเอาเรื่องนะอันนี้ก็ไอเสีย ที เอส เค เตอร์ศรีสะเกษเหมือนกันเรือนใช้เรือนอะไรเนี่ยเจฟ
เป็นเรือน เอส สี่ พี่
ฮะ
เป็นตัวแมปแมปเล็กนะครับ
เลื่อนไหมลูกพี่
มีอะไรนี่ไหม
ฮะ
ของ ซี บี โตแมปแมปหน่อยไหมครับ
อ๋อไม่ใช่พวก ซี อาร์ เอฟ พวกอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อเหรอปางมันเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ปากเขาได้สามสิบหกพี่
สามสิบหกอุ้ยเล็กอยู่นะ เพราะเราก็ใส่สามแปดนะหกเจ็ด เออสามหกนั่นก็พอไปได้นะ เออขี่แซบปะเจ้าของรถแซบดีเนาะ
ใช่
เออแต่ว่าเสียงเนี่ยแสบดากแน่นอนนะผมบอกเลยนะผมการันตีเลยรถไม่มีชักเนี่ยแสบจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปลองมาฟังเสียงเวฟ X หกหก ชักเดิมสี่วาล์วหัว เค ดี อาร์ ดูว่า จะแสบไหมกับไอเสีย ที เอส เค ไส้แป๊บจิกเกียวนะครับอืมคันนี้สตาร์ทตีนหรือว่าสตาร์ทมือ
ตาตีนพี่
เหมือนเดิมครับท่าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจฟจัดให้นะครับ
เหมือนเดิมครับ
ไอเสีย ที เอส เค ไส้แป๊บจิกเกียวหกหกชักเดิมสี่เบา วายบายเสียเจฟแดงน้อยนอยอ แสบดากมาก จากสองสามเทีย แสบดากมากเจฟ สมชื่อกับรถไม่ชักนะโอ้โหเฮ้ยแต่ละคันที่จูนเนี่ยใครจูนมาเจฟ
พี่เขาจูนครับ
เจ้าของรถจูนเองอีก
ใช่พี่
โอ้โห มันจะมีจังหวะบางวันนะครับที่เจ้าของรถแบบตัดต่อสายไฟเองนะครับจะมีจังหวะบางวันนะครับที่แบบไปซื้อแบบซื้อข้าวอยู่ตลาดแล้วก็จะไปหมอบด้วยนะครับแล้วก็จะมีจะมีจะมีจังหวะบางวันที่แบบเอาหินเจียนะครับไปเจียพักทงพักเท้าเล่นนะครับแล้วก็จะมีจังหวะบางวันนะครับที่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรนะเจฟนะ อ้าวไม่ไหวเหมือนกันไอ้เจฟ
ผมลืม
<laughs> เออผมก็ลืมไม่เป็นไรจังหวะแต่ละวันไม่เหมือนกันเออแล้วแต่จังหวะ
ใช่พี่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่จังหวะ
เออตามนั้นคือจบไอ้น้อง เว็บ X ส่งข่าวประกวด อยากเอารถลงช่องสกิดมาได้เลยนะครับแจ้งพิกัดมานะครับช่วงนี้ หิวมากเลยครับพวกแบบ <laughs> หกหกชักห้าชักเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดชักเจ็ดอะไรเงี้ยที่อยู่ใน body เวฟ ร้อยสิบ ไอ หรือว่าร้อยยี่สิบห้าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าแบบพอไปวัดไปวาได้เออมีของให้พูดหน่อยก็อย่างเงี้ยมันเป็นคนแบบใกล้ตัวมันก็พูดกันแบบชิวๆนะครับพูดกันได้นะฮะไปได้แบบเรื่อยเปื่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบที่ยังไม่เคยเจอผมก็อาจจะแบบกระตุกกระตักหน่อยนิดนึงเนาะเออก็เลยแบบบางคันก็อาจจะมันไม่มีของให้พูดอย่างเงี้ยมันมีของให้พูดไงอย่างเงี้ยมัน มันคือแบบมันเป็นเวฟ X เออมันมันมันปั้นใหม่เจ้าของรถชอบ arm ยืดดูทรงแล้วสวยอะไรเงี้ยเออนึกออกไหมแต่บางคันอ่าส่งรูปมาปุ๊บเป็นร้อยสิบแล้วของข้างนอกคือแบบพอดูจากภาพแล้วเจมส์นึกออกไหมมันมันธรรมดาโพดอะนะ
แม่นๆครับ
เออมันธรรมดาโพด เออแต่จริงๆเขาก็หิ้วร้อยยี่สิบห้ามาแหละแต่ผมดูแล้วโอ้ไม่ผ่านนะเจฟเอออันนี้ก็โอเคผ่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ work
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดี
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด